มะเขือที่ปลูกไว้ใกล้ออกดอกแล้ว ต้นนี้ออกดอกแล้ว คงไม่กี่วันคงได้กินลูก วันนี้ลงมะเขือยาวไว้อีกหนึ่งต้น วันไหนว่างไม่ได้ทำอะไรก็ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ ดอกบานไม่ละโรยสีชมพู วันนั้นไปเจอที่ริมรั้ว โรงเรียนวัดโบสถ์ขอเข้ามาสามสี่ดอก กิ่งกุหลาบ ที่ตัดดอกไปแล้ว เอาเสียบไว้ อ้าว มีราก ได้ปลูกอีกละ ต้นนี้จะเป็นสีม่วง สองต้นนี้จะเป็นสีส้ม ขายกะเพรากิโลละ 50 เริ่มปลูกไว้ ผักขึ้นฉ่าย ไม่รู้จะทำอะไรกิน ใบงามงาม ต้นหอมนี่พอได้ขายบ้าง เอาไปทำข้าวอาหารตามสั่ง ข้าวผัดไข่โบราณ นี่กุหลาบต้นแม่ ดอกสีส้ม สวยจ้ะ ช่อนี้มีสามดอก สีม่วงกำลังมีดอก สีม่วงครั้งนี้ออกสามดอก ก็สองดอก แต่สีส้มนี่กำลังออกอีกช่อหนึ่ง ไอ้นี่เสียบทิ้งไว้ไม่รู้เป็นสีอะไร น่าจะเป็นสีแดงหรือสีชมพูสด วันนี้ขยายหน่อขิงออกสามกระถาง นั่งผสมดินแต่เช้าเลย สงสารต้นไอ้มะเขือเทศต้นนี้ก็เลยปลูกไว้อีก อีกต้นหนึ่งกำลังโต เล่นดินแต่เช้าเลยเราเหนื่อย อาบน้ำพักผ่อน เท่านี้นะจ๊ะ